สวัสดีครับ พี่น้องเพื่อนพ้องชาววัวทุกท่าน <coughs> วันนี้มาพบกับทรัพย์อนันต์โคเจริญฟาร์มครับ ช่องนี้มีแต่วัว นะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูวัวกัน ลอยเล็กครับลอยเล็กลอยเล็กสองหมื่นต้นๆครับสองหมื่นกลางๆกันนะครับ เดี๋ยวดูหน้ารางกันไปก่อนนะฮะ ชุดนี้เป็นรอยเล็กครับ หน้ารางนะชุดนี้เป็นรอยเล็กนะครับ ถัดมาฝั่งนี้เป็นรอยใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ใช่นะฮะไอ้นี่วัวสามหมื่นกว่านะครับแต่มันอยู่คอกนี้ยังไม่ได้คัดออกไปนะฮะ เอาพวกเล็กมาใส่นะครับมันมีวัวสามหมื่นกว่าอยู่สองตัวที่ไม่ได้เอาออก นะครับ ไอ้หน้าแหลมไอ้หน้าแหลมตัวนี้อยู่รอยเล็กนะฮะแต่ยังไม่ได้คัดออกไป นะครับ อายุดีครับ อายุดีหนังดีลึงแรงมีหมดนะครับวัวชุดนี้สองชุดนี้ อันนี้นี่ กองแท็ก <laughs> กองแท็กตะแลกแท็กชึงนะฮะ เห็นเพื่อนขึ้นหน้ารางไม่ได้ฮะมาเลยหญ้าตัวเองเต็มทุ่งไม่ยอมกิน นะครับ เดี๋ยวพามาชมด้านในกัน นะครับ สี ลึงแรงหนังนะฮะดูดูแต่ละตัวนะครับ ดูลึงแรงดูดูโครงสร้างดูอายุแต่ละตัวนะครับ พวกนี้เป็นชุดเล็กนะฮะ พวกนี้เป็นชุดเล็กนะครับ แก่ๆฮะอายุดี หนังดีครับ อายุดีหนังดีหนังสวย วัวอยู่นี่สุขภาพแข็งแรงดีทุกตัวนะครับไม่มีเจ็บไม่มีป่วยนะฮะ วัวเดี๋ยวขึ้นตอนบ่ายนะครับ บ่ายๆ ประมาณช่วงบ่ายแก่ๆครับ เดี๋ยวรถมาขึ้นนะครับวัวล็อตนี้ชุดนี้ นะครับ นี่กินหญ้า ดีทุกตัวครับ อันนี้ฝั่งเล็กนะฝั่งชุดเล็กฝั่งชุดเล็ก นะครับนี่เป็นฝั่งชุดเล็กนะครับ ราวที่เห็นนะฮะราวที่เห็นนะราวราวเตี้ยนะเมตรเมตรหนึ่งนะราวบนขอบราวบนนะเมตรยี่สิบนะครับ ขอบราวบนที่ก้นก้น ก้นวัวไอตัวดำอะแตะอย่างนั้นอันนั้นเมตรยี่สิบนะครับ แต่พื้นคอกจะไม่เสมอกันนะ แต่เราข้ามข้ามฝั่งมาฝั่งนี้บ้าง เราข้ามฝั่งมาดู ชุดค่อยเถิบขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับ เราข้ามฝั่งมาดูวัวชุดที่ กระเถิบขึ้นมาอีกนิดนึง ไอ้พวกนี้ใหญ่ฮะ ใหญ่แรงลึงหนังอายุ ดีทั้งสองชุดนะครับ สวยๆครับไปด้วยกันฮะ ไอริมนี้ไม่ใช่นะไอไอริมไอริมนี้จะไปอยู่ชุดเล็กนะไอริมไอเนี้ย ไอริมเนี้ยเดี๋ยวจะไปอยู่ชุดเล็กนะฮะ ไอแดงใหญ่ตัวนั้นก็ไม่ใช่นะไอแดงใหญ่ตัวนั้นเป็นวัวสามหมื่นกว่า ไอแดงตัวนั้นก็ไม่ใช่นะฮะ นี่เขาเข่าอายุอายุเขาเข่า <laughs> วัวสองหมื่นกลางกับวัวสามหมื่นต้นนะ ตัวจะเท่ากันแล้ว แข็งแรงสมบูรณ์ดีทุกตัวนะครับ วัวชุดนี้แข็งแรงสมบูรณ์ดีทุกตัวนะครับ ไม่มีเจ็บไม่มีป่วยทุกตัวนะฮะ กินหญ้าขึ้นหน้าล้างได้หมดนะครับ แข้งขาไม่เป็นไรนะฮะสุขภาพแข็งแรงดีกันทุกตัวนะครับ ไม่มีแก่สวยเลย นะครับ ไอ้นี่ใหญ่สวยดี เดี๋ยวเราพากันออกไปดูหน้าลานอีกรอบครับ มีชุดเล็กที่อยู่คอกใหญ่สามตัวนะที่ยังไม่ได้เอามา กินข้าวกินน้ำทำอะไรกันเสร็จกันเดี๋ยวเดี๋ยวย้ายวัวทำตำหนิไปนะฮะ ก็ ฝากไว้เท่านี้ครับคลิปนี้นะครับ ฝาก ช่อง YouTube เราด้วยนะครับทรัพย์อนันต์โคเจริญฟาร์มนะครับช่องนี้มีแต่วัวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทางเพจเพจ Facebook นะครับแล้วก็ ช่อง YouTube ของเรานะครับ ก็ ฝากไว้เท่านี้ครับทรัพย์อนันต์โคเจริญฟาร์ม สนใจติดต่อซื้อขายวัวนะครับสั่งวัวซากนะครับทุกสเปคทุกรอยนะครับเบอร์โทรจะอยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านสนใจรอยไหนแบบไหนก็ ลองบอกกันมาสั่งกันมาได้นะครับ ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ